ถนนหมายเลข3ค่ะ สวย
It's funny how it's different now that I got somebody. Yeah, it's funny. Ooh, yeah, it's funny.
เค็มค่ะไม่หวานเลยแบบ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะที่มาน่ะกำลังจะเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวชุมชนนวัดวิถี บ้านบ่อหลวงอำเภอบ่อเกลือค่ะ ซึ่งที่นั่นนะคะ มีการทำเกลือสินเธาว์บนภูเขาที่เดียวในประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็แวะไหว้พระที่วัดบ่อหลวงนะคะ ชมผลิตภัณฑ์ดีๆ จากคนในชุมชนนะคะ แน่นอนค่ะ ตลอดสองข้างทางที่ขับรถมานะคะ ก็จะเห็นแหล่งธรรมชาติสวยๆค่ะ ซึ่งก็ใช้ถนนเส้นสันติสุขบ่อเกลือนะคะ และตอนนี้ที่มาดก็อยู่ที่จุดถ่ายรูปที่ทุกคนห้ามพลาดเลยค่ะ นั่นได้แก่ถนนหมายเลข3ค่ะ สวย
วอนให้ลมช่วย
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงที่นี่ค่ะ บ้านบ่อหลวงอำเภอบ่อเกลือนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนาะที่บ้านน่ะขอมาแวะไหว้พระทำบุญที่วัดบ่อหลวงกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งที่เนี่ย ถูกทาสีด้วยสีเหลืองเด่นเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงแพ้รำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
ตอนนี้นะคะทีมาศก็อยู่ที่บ้านบ่อหลวงอำเภอบ่อเกลือนะคะ ที่นี่เป็นชุมชนนวัดวิถีที่มีบริการทำสปาเกลือนะคะ ซึ่งเป็นการต่อยอดจากผลิตภัณฑ์เกลือสินเธาว์ภูเขานะคะ ซึ่งที่มาได้ยินมาด้วยนะคะว่าเกลือที่ได้มาจากการต้มแบบวิธีดั้งเดิม จากบ่อเกลือโบราณ ว่าแล้วเราก็ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่ออะไรคะ
คุณลุงศรีวันครับ
คุณลุงศรีวันวันอะไรวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
วันลลนนครับ
ฮะ
วันลลน
คืออะไรอ่ะวันรอรอนอ
<laughs> วันนะครับ
อ๋อวันนะ
แปลว่านะแปลว่าสี่
อ๋อสี่อ่ะโอเคค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะหนูอะมาถึงบ้านบ่อหลวงอำเภอบ่อเกลือที่เนี่ยอยากจะขอให้คุณลุงอ่ะช่วยเล่าถึงประวัติความเป็นมาของที่นี่ค่ะแล้วก็มีจุดเด่นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าบ่อเกลือโบราณของเราเนี่ยนะมันมี มาตั้งแต่800กว่าปีนะครับ
800 กว่าปีโอ
800 กว่าปีแล้วเพราะว่าเกลือของเรานี่
้
สมัยก่อนทางภาคเหนือเราไม่มีเกลือใช่ไหมฮะก็แหล่งนี้แหละ
อืม
เป็นแหล่งที่ผลิตเกลือส่งเจ้าเมืองน่านสมัยก่อนเกลือตรงนี้จะเป็นเครื่องบรรณาการนะครับ
อืม เครื่องบรรณาการ
เป็นเครื่องบรรณาการเราถึงมีสัญลักษณ์วัวเนี่ยวัวต้องบรรทุกเกลือเนี่ย
โอ้โห เจ้านี่เลยเหรอคะเจ้าวัวเนี่ย
เจ้าวัวนี่แหละบรรทุกเกลือส่งเจ้าเมืองน่านสมัยก่อนในอดีต
อ๋อ อ๋อ โหใช้เวลากี่วันคะเนี่ยสมัยก่อน
ก็ไปกลับเมืองน่านก็เกือบ20 วันแล้วครับ
โอ้โหเกือบเดือนเลย
ครับเกือบเดือนนะครับ
โอ้โหงั้นก็ต้องแบบได้เกลือจำนวนมากเลยไปทีเดียวถึงจะคุ้ม
ครับ ก็วัวก็ต้องไปเป็นคาราวานครับเป็น 100-200ตัวแหละครับ
อ๋อ คาราวานแบบพี่หงาคาราวานนี้
ครับ ครับ ครับครับ
<laughs> รู้จัก
เหมือนนายห้อยทมินนะครับข้าววัว
<laughs> โอเคค่ะ
ครับ
โอ้ถือว่าเป็นเครื่องบรรณาการจากอำเภอบ่อเกลือเลย
ครับ
อืแล้วผลิตภัณฑ์ที่แบบเด่นๆเลยที่แบบ ที่นี่มีอะไรบ้างคะ
ก็มีเกลือพวกสปาขัดตัวใช่ไหมสปาแช่เท้ามีสบู่เกลือนะจิบ่ครับ
อืมเกลือ อา สบู ค่ะคุณลุงแล้ว การต้มเกลือเนี่ยต้มเกลือได้ทั้งปีไหมคะต้มช่วงไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือการต้มเกลือของเรามันก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณก็8 เดือนกว่าๆนะ200 กว่าวันนะครับเพราะว่า
อืม
ช่วงเข้าพรรษาปุ๊บเนี่ยเราจะหยุด ก็หยุดเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นประเพณีตั้งแต่ดั้งเดิมมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาว่าเข้าพรรษาต้องหยุด
อืม
แต่ในความคิดของผมเองว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ว่าสมัยก่อนอาจฝนจะมาก
อ
ใช่ไหมืไม่มีที่เก็บฟืน
ม อ๋อมันชื้นเนาะมันจะชื้น
เป็นความเชื่อนะก็เลยก็สืบทอดกันมา
อืม
แต่ถ้าออกพรรษาแล้วเสร็จสักอาทิตย์เราก็เริ่มต้มนะต้มเกลือไปจนถึงเดือนกุมภา
อืมค่ะ
เราก็จะหยุดอีกช่วงนะฮะเดือนกุมภาเนี่ย ถ้าเดือนเหนือเราเป็นเดือน 5ถ้าทางภาคกลางก็จะเป็นเดือน 3นะฮะเดือน
อ๋อ
5แรม 9ค่ำเดือน 3แรม 9ค่ำเราก็จะทำพิธี ปิดหัวบ้านท้ายบ้านทั้งหมดนะครับ
ฉลอง
ไม่สลองหรอกครับรถเนี่ยออกจากบ้านทั้งหมดคนเดินอย่างเดียวเพราะเป็นงานบวงสรวงเจ้าหลวงบ่อ
อ๋อ
นะครับ
โอ้คุณลุงคะ
ค่ะ
นี่คือการทำอะไรคะเนี่ย
การต้มเกลือครับ
อ๋อ นี่คือการต้มเกลือนะคะคุณลุงช่วยอธิบายวิธีการต้มให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ครับ ก่อนเราจะต้มเกลือใช่ไหมเราก็ต้องเตรียมใบตองก่อนนะครับ
อืม
ใบตองมารองกระทะ ใช่ไหมฮะยก
นึกว่าใบตองรองน้ำตาล
รองใบตองเสร็จแล้วก็ยกกระทะเข้าใส่นะครับก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่ไฟนะครับเติมไฟการต้มเกลือแต่ละถ้ากลางวันเนี่ยนะครับการต้มเกลือแต่ละครั้งกลางวันจะช้าหน่อยนะเพราะว่า
<chuckles>
6-7 ชั่วโมงแต่ถ้ากลางคืนก็จะไวหน่อย5 ชั่วโมงกว่าๆก็ได้นะครับกระทะหนึ่งจะบรรจุน้ำเกลือได้ประมาณ80 ลิตรนะครับ80 ลิตร2 8 16แต่เราจะต้มไปเรื่อยๆให้น้ำมันระเหยออกไปน้ำ80 ลิตรเนี่ย จะให้มันระเหยออกไปประมาณ 67-68 ลิตรนะครับให้มันเหลือน้ำอยู่ประมาณ10 กว่าลิตรนะแล้วค่อยตักเกลือขึ้นมาแต่ถ้าเราปล่อยน้ำมันแห้งหมดเพราะเกลือมันเม็ดละเอียดมันจะนอนก้นกระทะทำให้กระทะแตกนะครับการต้มเกลือแต่ละรอบแต่ละครั้งนะครับจะใช้เวลาการต้มอยู่ประมาณ5 คืน 6 วัน นะครับจะใช้กระทะคู่นี้นะ5 คืน 6 วัน เมื่อครบกำหนดก็ต้องยกออกเปลี่ยนชุดใหม่เนี่ยเกลือของเราจะละเอียดนะครับไม่ต้องไปฟอกขาวไม่เหมือนเกลือทะเลเกลือทะเลมันจะเม็ดใหญ่ๆใช่ไหม
อันนี้คือถ้า
ใช้สารฟอกขาวนะครับ
เอายังใส่ไม่ได้ใส่ตรงนี้ไม่ได้
ยังใส่ไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันเริ่มจะแห้งแล้วครับเพราะว่าอีกสักพักก็ตัวนี้ออกมาพักไว้ตรงนี้นะครับอันนี้ตัวนี้ใส่แทนใหม่
ที่บอกว่าตักขึ้นมาแล้วก็ต้องพัก
ครับ
อ๋อให้มันเจือจาง
ให้มันสะเด็ดน้ำชิมได้นะครับหวานนะครับเพราะว่าใส่น้ำตาลไป2
จริงเหรอคะ
กิโลครับ
โอ้นี่นะคะตอนนี้ที่ม่านกำลังจะชิมเขาบอกว่าเกลือที่เนี่ยหวานมากเพราะคุณลุงอ่ะใส่น้ำตาลไป2 กิโล จะทำการชิมนะคะ คือน่าจะหวานนะ
หวานจริงๆด้วย
อืม อืม เค็มค่ะไม่หวานเลยแบบ ลุงอ่ะ
<laughs>
หวานจริงๆด้วยนี่หว่า ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านสปาเกลือนะคะนั่นได้แก่ร้านระลึกบ่อเกลือนะคะแล้วเราก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านคนสวยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะคะ
พี่จุ๋มค่ะ
พี่จุ๋มนะคะวันนี้ก็คือมาถึงที่นี่แล้วเนาะก็อยากให้พี่จุ๋มอ่ะช่วยแนะนำร้านนี้นะคะแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ร้านของเรานะคะชื่อว่าร้านระลึกบ่อเกลือนะคะระลึกบ่อเกลือก็หมายความว่าคิดถึงคำนึงหาใครๆมาแล้วก็จะต้องคิดถึงบ่อเกลือของเรานะคะ
อ่า แล้วมีคิดแต่ไม่ถึงไหมคะ
มีสิมีสิ
<laughs> คิดแต่ไม่ถึงคือ
<laughs> มีคิดแต่ไม่ถึงแต่ต้องมาต้องมาให้ถึงนะคะ
<laughs>
ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเกลือสินเธาว์บนภูเขาทั้งหมดเลย เป็นการแปรรูปเกลือนะคะไม่ว่าจะเป็นเกลือขัดผิวนะคะเกลือแช่เท้านะคะ
อืม อืม อืม
เราก็จะมีสูตรอยู่หลักๆ ที่ร้านก็จะมีอยู่4สูตรก็คือ
อ๋อค่ะ
เกลือสมุนไพรรวมนะคะตัวนี้จะเป็นเกลือขัดเกลือแช่เท้าเนาะเป็นเกลือแช่เท้าสมุนไพรรวมสูตรสมุนไพรรวมนี่ก็จะเป็นสูตรสมุนไพรที่ทำจากสมุนไพรที่อยู่ในท้องถิ่นเลยนะคะ
อืม อืม อืมค่ะ
อีกตัวหนึ่งเป็น เกลือแช่เท้าสูตรกุหลาบนะคะกุหลาบเนี่ยเราจะใส่พวกชากุหลาบเข้าไปด้วยเป็นเกล็ดกุหลาบรับประทานเลยเป็นชากุหลาบมันจะได้เพิ่ม
สูตรกุหลาบ หอมด้วย อ๋อ อ๋อ
texture เพิ่มความหอมของกุหลาบเข้าไปด้วยนะคะ
แต่รับประทานไม่ได้
รับประทานไม่ได้ค่ะ
<laughs>
อีกตัวหนึ่งเป็นสูตรมิ้นท์เปปเปอร์มินต์
อืม
ค่ะตัวนี้ก็จะผสมผสานกับพวกสมุนไพรอบแห้งเข้าไปด้วยก็คือชาเปปเปอร์มินต์
อา
ค่ะกลิ่นหอมก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของน้ำมันหอมระเหยของเปปเปอร์มินต์นั่นเองค่ะอีกตัวหนึ่งจะเป็น
ค่ะ อืม
ยูคาลิปตัสค่ะ
เดี๋ยวพี่มาศก็จะ ไปทำแล้วเออขอตัวไปทำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เนี่ยค่ะสปาเท้าที่เนี่ยแตกต่างจากสปาเท้าที่อื่นยังไงบ้างคะ
แตกต่างยังไงก็คือเราใช้เกลือที่มีความบริสุทธิ์จากเกลือภูเขานะคะ
อืม
แช่กับน้ำอุ่นแล้วก็สมุนไพรนะคะเป็นสมุนไพรสดที่เราใช้ก็คือร้านของเราจะใช้สมุนไพรสดทั้งนั้นเลยเพราะว่า
แบบว่าปลูกเอง
ใช่ค่ะ
เก็บ
เก็บสดๆใช่เก็บสดๆแต่ว่าสมุนไพรเหล่านี้ก็จะมาจาก
สดๆเออ
คุณยายคุณป้าคุณลุงที่อยู่ในหมู่บ้านค่ะคุณลุงคุณป้าก็จะได้มีรายได้ด้วย
ในหมู่บ้าน อา เป็นการ
เราก็จะได้สมุนไพรที่สดนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ไปทำให้น้องเนาะ
อาค่ะเดี๋ยวเราไปถึงเวลาแบบว่า finale เท้าแล้ว <laughs> โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
<laughs> ไปกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำมันบำรุงผิวของทางร้านนะคะ
อ๋อค่ะ น้ำมันบำรุงผิวนะคะไม่ใช่น้ำมันพืชค่ะ
ตัวนี้เป็นเกลือนะคะแล้วก็สมุนไพรสดที่เราพูดถึงกันตะกี้นะคะ
<chuckles> อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นชาดอกไม
สดจ้ริงค่ะมะกรูดเป็นผลเลย โอ้
ลงแช่ได้เลยค่ะ
แช่ได้เลยนะคะโอ้ ก็ขอสอบถามนะคะว่าการทำสปาที่ร้านเนี้ยค่ะมีบริการแบบว่ามีคอร์สอะไรบ้างคะ
นะคะที่ร้านเราจะมีอยู่2คอร์สก็คือคอร์สแช่อย่างเดียวเป็นแช่เกลือกับสมุนไพรสดนะคะแล้วก็คอร์สแช่แล้วก็พอกแล้วก็ขัดก็คือแช่พอกขัดอีก1คอร์ส
ค่ะ ค่ะ อาแช่ อ๋อ
ค่ะ
แล้วราคาล่ะคะราคาต่างกันไหม
ราคาแช่อย่างเดียวเนี่ย199 บาทต่อท่านใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะแล้วก็อีกคอร์สหนึ่งก็คือแช่พอกขัดก็ใช้เวลาประมาณ45
199 อา
นาที380 บาทต่อท่านค่ะ
อ๋อเพิ่มเงินมาประมาณ180กว่าบาทก็ได้ขัดด้วยอย่างงี้คุ้มค่ามากเท้าสะอาดด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็มากันได้นะคะขอฝากร้านด้วยพี่เจ้าของร้านน่ารักใจดีมาก
ใช่เท้าสะอาดด้วย จ้ะ
<chuckles> ค่ะแล้วก็เปิดบริการแล้วก็ปิดประมาณ
ร้านเราเปิดอยู่ทุกๆวันนะคะไม่มีวันหยุด
อาไม่มีวันหยุดเลย
นะคะไม่มีวันหยุดเปิด 8 โมงเช้าปิด5 โมงเย็น
อาเปิด8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะเป็นเวลาที่แบบเที่ยวเที่ยวเลยเนาะเป็นเวลาเที่ยว
ใช่ค่ะ
ก็เดินเมื่อยๆอยากมาผ่อนคลายอะไรอย่างงี้ก็แวะมาได้ที่ร้าน
ร้านระลึกบ่อเกลือ
ระลึกบ่อเกลือนะคะ
อยู่ตรงใจกลางของบ่อเกลือทั้งสองนะคะ
อา ใช่ค่ะ
แก้มของน้องนั้นแดงกว่าใครใจนี่จมแทบพัสสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้พี่ไม่เคยเลือนผ่านวอนให้น้องจำได้ขึ้นใจ วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่มาหา
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการท่องเที่ยวในวันนี้เนาะเป็นการท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัดวิถีนะคะ เป็นการท่องเที่ยวเชิงอารยธรรมล้านนาในจังหวัดน่านที่บ้านบ่อหลวงกันเลยนะคะ มีการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์จากบ่อเกลือโบราณ สู่ผลิตภัณฑ์ดีๆ ของคนในชุมชนนะคะ แล้วก็มีการบริการสปาเกลือนะคะ ที่ที่มาศประทับใจมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา เป็นหมู่บ้านที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่มาหา